มนุษย์ไม่เคยหยุดยั้งที่จะค้นหาวิธีการตรวจจับสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับ ทุกวันนี้เรามีเจมส์เว็บเรามีฮับเบิล ในอนาคตนะครับอีก ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปีข้างหน้า เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถตรวจจับสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ดีกว่าเดิม พี่หลามมี สาม ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง สาม ช่องนะครับ ทุกวันนี้เวลาเราได้ข่าวนะว่า กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บกับฮับเบิลส่องไปดาวนู้นดาวนี้ พบหลักฐานว่าจะน่าจะมีหลักฐานของการ มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวดวงนั้น
ครับ
หรือดาวดวงนั้นเป็นดาวที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย หรือการมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ของมนุษย์
ครับผม
นะของสิ่งมีชีวิต
ใช่ครับ
เราก็มีวิธีการประมาณหนึ่ง
อืม
นะฮะเอาวิธีการเดิมก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะของเดิมเนี่ยเขาหากันยังไงทุกวันนี้
อ่า วิธีการเดิม ก็คือมีวิธีการส่องแสงจากดาวนะครับผม
ครับ
ก็คือเมื่อดาวเคราะห์เนี่ยโคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์ของมันเนี่ย
ครับ
แสงจากดาวเนี่ยจะส่องมายังโลกนะครับ
ครับ
เปิดเอ่อมันสามารถเผยให้เห็นถึงร่องรอยขององค์ประกอบทางเคมีที่สะท้อนถึงแก๊สต่างๆนะครับผมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมองหาโมเลกุลบางอย่างเนี่ย
ครับ
ที่บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นไดเมทิลซัลไฟด์นะครับซึ่งบนโลกเราเนี่ย ผลิตโดยแพลงก์ตอนนะครับผมที่อยู่ในมหาสมุทรเรานี่เองนะครับผมก็จะสามารถพบได้ที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นหรือไม่ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็การมองหาดาวเคราะห์ที่พอเหมาะนะครับคือไม่ใช่ว่าทุกดวงดาวเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับน้ำในสถานะของเหลวเนี่ยและมีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมก็ถือเป็นเป้าหมายในการค้นหาหลักอีกด้วย
ครับผม
อืม
นะฮะ
นี่คือวิธีการ
ก็เอ่ออย่างยกตัวอย่างที่เราเพิ่งเจอไปนะไดเมทิลซัลไฟด์ก็คือ เค สองสิบแปด บี
อืม
ที่ฮือฮากันเลยว่าโอ้ยเจอหลักฐานสิ่งมีชีวิตแล้วนะฮะ <laughs> ก็คือไม่ได้เจอสิ่งมีชีวิตฮะเจอไอ้ไดเมทิลซัลไฟด์เนี่ยซึ่งเป็น
ครับผม
เศษซาก ที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตทำออกมา
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งอย่างน้อยๆตัวนี้ก็เป็นหลักฐานที่ดี
อืม
ทุกวันนี้เรามีข้อมูลประมาณนี้
ครับผม
เคยมีคนคอมเมนต์นะ มีคนคอมเมนต์ว่า ในเมื่อเรามีกล้องโทรทัศน์ที่สามารถส่องไปได้ไกลๆดาวดวงนั้นดวงนี้ทำไมเราไม่ส่องไปดูบนพื้นผิวมันเลยครับว่ามันมี สิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
ครับ
อันดับแรกอธิบายน้องคนนั้นก่อน ไอ้กล้องที่เราส่องไปเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ส่องถึงผิวดาวได้นะ
ถูกต้องครับ
นะฮะมันไม่ได้ส่องถึงผิวดาวได้ทุกวันนี้ผิวดาวที่เราส่องได้นะมีอยู่ดวงเดียว
อืม คือ
ดวงจันทร์
<laughs> ครับผม
สามแสนแปดหมื่นกิโลเมตรเอง นะฮะ
ครับผม
ไอ้ดาวที่อยู่ใกล้กว่านั้นที่อยู่ถัดไปคืออะไรอย่างดาวอังคาร
อาคารอ่า
ดาวอังคารเนี่ยส่องไปอ่ะเป็นจุดสีขาวๆสว่าง คือกล้องที่เรามีเนี่ยมันยังไม่สามารถซูม
อืม
ไปจนถึงผิวดาวได้
ครับ
แค่ดาวอังคารเรายังเห็นเป็นดวงสว่างสว่างดาวดวงอื่นที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยมันก็เป็นแสงสว่างแค่นั้นเอง
ครับ
และไอ้แสงสว่างที่คุณเห็นเนี่ยเป็นดาวฤกษ์ด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ดาวเคราะห์
อืม
ถ้าเราจะมองหาสิ่งมีชีวิตเราก็ต้องมองหาจากดาวเคราะห์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วไอ้ดาวเคราะห์เนี่ยมันไม่มีแสงเราส่องยังไง
<laughs> นั่นน่ะสิฮะ
เรารอจังหวะทรานสิตครับนะฮะก็คือดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ก็จะมีดาวเคราะห์เป็นดาวบริวาร
<laughs> ครับ
นะฮะในในดาวเคราะห์พวกนี้เวลามันวิ่งตัดผ่านแสงของดาวฤกษ์ดวงนั้นเนี่ย
ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าเทคนิคการทรานสิต
อืม
แสงที่ส่องจากดาวฤกษ์เนี่ยมันจะส่องทะลุออกมาผ่านไอ้ดาวเคราะห์ที่มันวิ่งตัดผ่าน
อ่า
แสงที่ผ่านมันจะวิ่งตัดผ่านชั้นบรรยากาศ
ครับ
พอแสงตัดผ่านชั้นบรรยากาศ
อืม
เราก็จะสามารถวิเคราะห์สเปกตรัมแสงที่มันเพี้ยนไป
อืม
คือแสงที่ทะลุไม่ได้ตัดผ่านชั้นบรรยากาศมันก็จะมีค่าหนึ่งแสงที่วิ่งตัดผ่านชั้นบรรยากาศแล้วมันก็จะมีค่าหนึ่ง
ครับ
แสงที่วิ่งผ่านไนโตรเจนวิ่งผ่านมีเทน
อืม
วิ่งผ่านคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
วิ่งผ่านออกซิเจน
อืม
วิ่งผ่านธาตุต่างๆเนี่ยมันก็จะบ่งบอกได้
อืม
เราก็เอาความรู้เรื่องแสงเหล่านี้แหละมาวิเคราะห์
ครับผม
เราไม่ได้เห็นผิวดาวนั้นครับ
อืม
ไอ้ดาวเคราะห์พวกนี้มันเป็นจุดดำๆมืดๆซึ่งดูยังไงก็ไม่เห็นนะ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความรู้เดิมที่มี
ครับผม
นะครับแต่ถามว่าทุกวันนี้เราอยู่อย่างนี้แล้วเราต่อไปข้างหน้าเราจะพัฒนาขึ้นไปยังไงนะอันนี้คือเรื่องสำคัญ
ครับ อืม
ในอนาคตเนี่ยนะฮะเรายังมีกล้องโทรทรรศน์ใหม่ๆแบบใหม่ที่จะขึ้นไปเสริมการทำงานด้านนี้ความความมุ่งหวังที่จะไปพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือดาวที่เอื้ออาศัยต่อกันอยู่
อืม ครับ
ยังไม่จบเรายังคงค้นหาไปเรื่อยๆ
ครับผม
นะฮะนอกจากเจมส์เว็บและฮับเบิลแล้วนะฮะเราจะมีอะไรอีกครับ
กล้องโทรทรรศน์อวกาศโรมัน หรือ Nancy Grace Roman Space Telescope นะครับผม มีกำหนดปล่อยในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับผม
ครับ
โดยจะใช้เทคนิคโคโรนากราฟิกนะครับผม เพื่อบล็อกแสงดาว และสามารถศึกษาดาวเคราะห์ที่มืดกว่าได้โดยตรงครับ
นะโคโรนากราฟิกคืออะไร คือทุกวันนี้เวลาเราทำทรานสิตเนี่ยบางทีแสงจากดาวฤกษ์มันส่องสว่างมาก
ครับ อืม
พอตัดผ่านทรานสิตปุ๊บเนี่ยบางทีมันมีแสงบางบางระบบดาวอ่ะมีดาวฤกษ์สองดวงแสงอีกดวงหนึ่งมันรบกวนอีกอันหนึ่งเราสามารถทำระบบ
ครับ อืม
blocking ได้ด้วยครับ
อ๋อ
เราบล็อกแสงบางแสงหรือว่า drop แสงของดาวฤกษ์ดวงนั้นลงแล้วทำให้ค่าแสงที่ได้จากการทรานสิตเนี่ย
อ่า
มันมีรายละเอียดเยอะขึ้น
ครับ
อันนี้แหละคือหนึ่งในวิธีนั้น
อืม
โคโรนากราฟิก
ครับผม
นะฮะอ่ะ มันจะทำให้เราสามารถศึกษาดาวที่มืดได้
อืม
ได้รายละเอียดเยอะขึ้น
ครับผม
ยังไม่จบแค่นี้ยังมีกล้องโทรทัศน์ตัวอื่นอีก
ครับผม มีกล้องโทรทัศน์อวกาศ Ariel นะครับ หรือ Ariel Telescope ที่มีกำหนดปล่อยในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับผม
ครับ
โดยจะทำหน้าที่เฉพาะด้านการวิเคราะห์ส่วนประกอบของชั้นบรรยากาศดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะโดยเฉพาะครับผม
นี่อันนี้ก็อาจจะเป็นกล้องที่แบบว่าไม่ได้เน้นความมืดความสว่าง
อืม
แต่คือมีสเปกตรัมแสงที่วัดชั้นบรรยากาศโดยเฉพาะ
ครับผม
ของดาวพวกที่มันเป็นมืดๆแบบนี้
อืม
นะฮะแล้วก็ยังมี กล้องโทรทัศน์อวกาศที่อยู่บนโลกครับนะฮะเป็นหอสังเกตการณ์
อืม ครับผมเป็น
นะฮะ
อ่า เป็นหอสังเกตการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อการอยู่อาศัย ชื่อของเขาคือ Habitable World Observatory นะครับผม HWO นั่นเอง โดยอยู่ในระหว่างการวางแผนนะครับ อาจจะเปิดตัวในช่วงปี สองพันสี่สิบ นะครับผม โดยจะศึกษาดาวเคราะห์คล้ายๆโลกเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ดวง เพื่อหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตนะครับ อย่างเช่นออกซิเจน การดูดกลืนแสงของพืช หรือการสร้างพื้นที่ ผิวของดาวเคราะห์ได้อีกด้วยครับผม
นี่นะฮะมันก็จะเป็นเส้นทางในอนาคตที่เราจะมีความสามารถในการตรวจจับชั้นบรรยากาศได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะว่าโมเลกุลในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์พวกนี้จริงๆเนี่ยยิ่งเรามีข้อมูลเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งตีความหมายได้ลึกขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็กำหนดสภาพแวดล้อมของดาวดวงนั้นได้เยอะขึ้น
อืม
นะฮะ
ครับ
ส่วนเรื่องจะเดินทางไปถึงมันจะอยู่ไกลแค่ไหนเราจะไปถึงได้หรือไม่ วันนี้ก็ส่องไปก่อน
ครับ
เพราะเทคโนโลยีการเดินทางเรายังไปไม่ถึง
ครับผม
เราก็ส่องไปก่อนแต่อย่างน้อยเราได้รู้ว่าเออดาวดวงนั้นน่าสนใจดาวดวงนั้นอาจจะมีน้ำดาวดวงนั้นอาจจะมีพืชดาวดวงนั้นอาจจะมีอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งก็เป็นความรู้ทั้งนั้นเลยครับ เรื่องเล่าอวกาศ